มันเด้ากับโถส้วมอะมันเป็นอะไรไม่รู้อะ
อะไรเฮ้ยเชี่ย เหี้ยเพื่อนโยเอ้ยตัวเชี่ยอะไรอะ
เอาเรื่องจามา
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยอะไรวะไอ้เชี่ยแม่งวาบได้
จามาจามาเดี๋ยวจามา
อ่านแล้วเว้ยกูไปแล้วเว้ย
กันไกลดีไอ้เชี่ยอะไรไม่รู้กูอ่านมั่ว เอ้าเชี่ยมึงหายไปไหนกันอ่ะ
เออเทียน เทียนยังเพิ่งถูกจุดมีใครบางคนเพิ่งกำลังทำพิธี
บ้านเข้าบ้าน
อะไรละหมาดเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้ยเอ้ยตัวเชี่ยอะไรมาร์คมาร์คไอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ
ไอ้มาร์ค ไอ้มาร์ค
เอ้ามาแล้ว ไอ้เหี้ย เขาเสียงดังเกิน
มาร์คโดนเสก
ดำเลย
ไอ้
เสียงดังเกิน
ไอ้เชี่ยมาร์ค
โหเกือบแตกแล้วเกือบในบ้าน
อุบัติเหตุ
เอ้ย
เกือบในบ้าน
ไอ้ อะไรอ่ะไอ้ดำ
ดำอยู่ไหนเอ้าไอ้ดำอยู่บนหลังคาไอ้เหี้ยไอ้ดำบัก
อะไร ฮะ ไอ้เชี่ยไอ้อภินิหารอย่างที่สองไอ้สัส อะไรอ่ะ
อภินิหาร
มึงเราเราต้องทำอะไรต่ออะดู quest ดิ
เฮ้ยเขาจะบอกว่า
เฮ้ย อะไร อะไร เอ้า อะไรอ่ะ
เอ้าอะไรอ่ะเอ้า
ย่าเกี่ยวตีน ย่าเกี่ยวตีนเดินเอ้ยไอ้กูขอโทษไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอา
ก็ได้ ก็ได้
ไอ้เหี้ยไอ้มา ไอ้มาผี
อะไรอ่ะเอ้า กูกูลองชำระล้างมันเลยเนี่ย ตอนนี้มันไล่ล่ามันจะมีช่วงนึงให้กด E ได้อยู่
ไอ้เหี้ยไอ้มาอีกแล้ว เออ
ไอ้ไหม
อ๋อ
มัน
มาต้องกดอะไร
ไอ้นี่คือ
ได้อยู่
นะต้องกดอะไรนะมาร์ค
จีนเหรอ
นี่ไงตอนตอนเราไอ้เนี่ยตอนตอนมันไล่ล่าใช่ไหมเราเดินถอยหลังอย่างไรแล้วมันจะมีให้กดตัว E ไว้แล้วก็กดค้างไปเลยมันก็จะทำลายล้างมันซะ
เอ้ากูกูไปล้างแค้นจาเมา
ยี่สิบห้าวิ
ไอ้เพื่อนดู quest ต่อดู
ตีด้วยลงจริง
quest
ข้ามศาสนาเลยไอ้เหี้ย เควสเขาบอกว่าให้หาบ้านที่มี เอ้ามีอันนี้กับ
ออยโกดน้ำมันผีเหรอ
ก็กูก็อยู่นี่ไงกูก็เจอแล้วเนี่ย
แต่กูถอยมานอกบ้านเป็นเดียวมึงทำพิธีได้เลยเพื่อน
เฮียแม่งเกิดหลังมาร์กเลยฮะ
เฮ้ยมันเกจัด
คุณเห็น อันฮันทูมินยักษ์ ซัมเมอร์ออกมาหลังจากถ่ายภาพของ ไอ้เตาเหี้ยเนี่ยที่เต็มไปด้วย น้ำมัน
ใช่ถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วแล้วแม่งก็มานั่นแหละ
ไม่ใช่อะไรไม่รู้ ถ่ายไงมาบอกกูที
กด E ตรงนั้นเลยทั้งหม้อ
แล้วแม่งเกิดเกิดตรงเนี้ยแล้วไอ้มาร์กแม่ง
แต่กูกดไปแล้วไม่รู้ไม่น่าได้แล้ว
มาร์กแม่งวิ่งไม่ทันเลย
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปไหนวะ
เดินตรงไป น่าจะใช่
กูว่าระหว่างทางเอ้ย
นี่ไงไอ้
อะไรเอ้ยมึงชำระล้างดิเพื่อนมึงรู้สึกจริงจังนะเพื่อน มายังพันตีนะ
ไม่ไม่ไม่รู้เว้ยกูกูกูศาสนาคริสต์เว้ย In the name of the Lord I command you to go back where you came from.
เฮีย เฮีย อ่ะไปแล้วไป แล้ว
Let you soul เนี่ย
จะลานเอ
กดไม่ได้กดไม่ได้เฮ้ยไม่รู้มัน
ไอเชี่ยอะไรอะ เพื่อนอันนี้คือทางไปไหนวะ
กดไม่ได้
มึงมึงวิ่งเหอะมึงกลัวมึงวิ่งเหอะ มึงมึงเอาจริงดิ <laughs> มึงเอาจริงเหรอไอ้เหี้ยมึงเอาจริงดิไอ้เอ้ยกดได้กดได้กดได้กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อ๋อเอ้าแล้วทำไมมึงกดแดงมัน
In the name of the Lord, I command you to go back where you came from.
กดให้แล้ว
Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust.
มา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 ไอ้เชี่ยมึง
So be the will of God.
หยุดมึงหยุดเราควรออกไปจากที่นี่แล้วเว้ย เรามึงอย่าลืมดิเราเราเราไปรบกวนที่เขานะเว้ย
เออ
ไปไปสัตว์มึงไปมึงไป
อะไรไอ้เหี้ย
รอมันถูกลบล้างก่อนไอเดียวชอบ
วันชีวิตไอ้เหี้ย
อืมจารัน
นะฮะชอบเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ย
เออ
จารันอาลี่เหรอเอลี่อะไร
เอลิอะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยแล้วไม่แยกอะไรอีกวะ
เดินไปด้วย
เฮ้ย
อะไรอะ
กันนี่แหละ
แสดงว่ามันบอกว่ามีประเภทถึงเจ็ดประเภทอะเราเพิ่งเจอแค่สาม
โอ้ ยาวๆเขาคืนนี้ กลัว
กลัว
มี
กลัวไหมกลัวมาลิงนี่
กลัวมาลิง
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 กลัวมาลิง กลัวมาลิงนี่นะ
ไอ้เหี้ยแต่กูมาจริงไง ไอ้เชี่ยถ้ำ
ในถ้ำมันมีชัวร์ กลัวมาลิงนี่เฮีย
กลัวมาลิง เดินเดินเดินนำดิมึงอะ
กลัวมาลิง
ผู้เชี่ยวชาญ
เอ้ยมึงอะนะมึงเหลือชีวิตเยอะสุดไอ้เหี้ย เอ้ยมาร์คปล่อยว่ายน้ำปล่อยว่ายน้ำ
เอ้ยไอ้เหี้ย เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฟรดดี้เหรอ
เอ้ยคุณกระดูก
เฮ้ยเตรียมวิ่งนะเว้ย
เอ้ยคุณกระดูกนี่
มึงเตรียมวิ่งนะ
ไปดี
ใช่เหรอ
เฮ้ยเทคเจอร์กูหนีละ
เทค นั่นไงเชี่ยแม่งโผล่มาจริงด้วยกระสือ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสือ
โอ้ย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 เหี้ย
กระสือจริงอะเนี่ย
ชำระล้างมันชำระล้างมัน
มันมันเขียนว่ามันเขียนว่าใครที่สู้กับมันจะเป็นอย่างนี้
อะไรอ๋อก็คือเป็นกระสือเหรอ
เออ
In the name of the Lord, I command you to go back where you came
เชี่ ย มึงหยุด
มึงแต่ว่าถ้า
from. Let your soul return to the earth.
มึงถ่ายรูปอะไร ผีมันจะมาเว้ยถ้ามึงถ่ายรูปผีจะมา
ไอ้เหี้ยกระสือว่ะ เดี๋ยวเพื่อนที่มาเลยกับสิงคโปร์มีกระสือด้วยเหรอ
เอ่อสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งพวกเฮ้ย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 
อุ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ย
ไอ้ชิชิบหายแล้ว เออไปไป
อ้าว easy เนี่ยไป
ไอ้เหี้ยกระสือมาเลยกูก็เจอมาแล้วเว้ย กูเอาไปอวดใครอะไรอะ
อะไรอ่ะไอเดียมาอ่านดิอะไรวะ
กูอ่านแล้ว ใครที่สู้กับมันจะเป็นอย่างนี้มันมีแปลข้างล่างอยู่
อ๋อก็มาอีกเชื่อกูดิ
ก็เออเราละหมาดไปแล้วไงเราก็เลยปลดปล่อยได้
อ๋อละหมาด
ไอ้นี่มันลืมละหมาดไง
เฮ้ย
จิตใจมันสกปรกไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอะไรป้ายเพื่อนมึงตกใจป้ายเหรอ
อะไรวะ
เขียนว่า
อ่านอ่านอ่าน
กลัวมะเร็งกลัวมะเร็งกลัวมะเร็ง
อ้าวไอ้เหี้ย
West Cave
เดี๋ยวนะ
ก็คือถ้ำถ้ำหักมั้งถ้ำพัง
What the fuck
หรือบอกว่าไม่รู้กูแปลไม่ถูกกูจำไม่ได้
ไม่
กลัวมะเร็ง
กูก็ไม่รู้ ทางไหนวะ
มามีทางแยกทางนี้อีกอ่ะไอ้นี่มันบ้านที่เราไม่ใช่ดิ
เดี๋ยวแล้วทำไมไฟฉายกูกากยังอ่ะ มึงดูดิ
ไฟฉายกูก็กาก
คือบ้านยังใหญ่เลยเข้าไหมเข้าไหม
ไปไปไปด้วยรอกูด้วย
เข้าแล้วว่าบ้านใหญ่
ไฟฉายพวกมึงดูดียังไงวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเขียวตัวเขียว
อะไรเขียวเขียวที่เขียว
เดี๋ยวไอ้
creeper ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนตัวเขียวเอเลี่ยนตัวเขียว
creeper
เออปลดปล่อยไหม
เออเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย easy
ไอ้
เฮ้ยตรงนั้นเหมือนกูเห็นตัวอะไรไม่รู้อีกอะลองเดินไปดิ
เออ ไหนวะไม่มีไม่มีกูเหลือสี่ชีวิต
ใครก็นำใครก็นำ
เฮ้ยนี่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 
โอ้ยเชี่ยแม่งมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเจอจูคิงแล้วเหรอน้อง
มากูกูกูจัดเอง นี่เรียบร้อย กูได้ชื่อคลิปแล้ว <laughs> วาดกับของเพื่อนปลดปล่อยผี
ไอ้เหี้ยแม่งเลยชิบหายเลย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะอ๋อทางน้ำทางน้ำ
อะไรระฆังไอ้เอ้ยระฆังเชี่ยอะไร
ปลดปล่อยปลดปล่อยปลดปล่อยถัง
อะไร อันนี้ล้างเท้าเหรอ อะไรวะ
เราล้างเท้าไปแล้ว
ไอ้เชี่ยเฟซคืออะไรอะ ไอเสาบ้านไอ้เหี้ยเสาบ้านพังเฮ้ยข้างในมีธูปอะไรด้วยกูเห็น
กระสือเอ้ยมีผีมีผีมีผีผีมีผีแน่มีผีแน่มึงไปถ่ายรูปดิ
ปิดแม่ง เอ้ย
อ่าแล้วร้อยกูเตรียมวิ่งแล้ว
เอ้ยซักซักเลอร์นี่แปลว่าอะไรนะ
กูเตรียมวิ่ง
ผู้ผู้ชายผู้ชายคุณใส่วะนะไอ้เหี้ยเหมือนจูจูสึไคเซ็นอะ
There is no power
ผู้ชายคุณใส่อะ ใช่ปะ เฮ้ยมึงเปิดมึงเหี้ย
อะไรไม่มีไม่มี
มึงรออยู่ข้างนอกถอยไปถอยไปกูทำเองไอ้เหี้ย
โอเค รอดูก่อนรอดูก่อน ขอดูก่อน
โอเค เราดู
ทำไปที่
เฮ้ยโอเค
<laughs>
กูให้มันเปิด
เอามาเอามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
กูว่าถ้าเก็บหมดมันน่าจะออกนะ
อ่าอ่าก็
อะไร
เฮ้ยมึงเจอผีเขามาต่อยกูอะไรไอ้เนี่ย
เอ้ยอะไรเนี่ยไม่เห็นมีเลยมึงเข้ามากันให้หมดไม่มีแล้ว
เออ
เอากูยังเก็บไม่หมดเหลืออันนึง
อ้าวเชี่ย
ผี
ไอ้
ผี
ไอ้เหี้ย อะไรวะ อะไรมึงแล้วมึงอ่านอะไรตรงนี้ดิมันมีให้กด E ด้วย take picture อ่ะกูเจอแล้วมึง
ตัวทีตัวที
take picture ดิ
เหรอ เฮ้ยเจอพี่เกียร์แล้วเหรอ
มันบอกว่าน้ำมันเลือดแล้วก็คำสาป
น้ำมันก็ไอ้บอร์ดดำๆปะ
ไม่คุยอะไรแดงๆตรงนั้นเหรอเพื่อน
อะไรไหนวะ
เห็นไหม
นั่นน่ะออกมาดิมึงออกมึงออกมานอกบ้านก่อน
อ่ะ
น่ะน่ะตรงนั้นน่ะมึงเห็นป่ะ
ไหนตรงไหน
ตรงนี้
เฮ้ยอยากรู้ต้องไปปะ
ไป
เฮ้ยสำรวจบ้านให้ครบก่อนไอ้เหี้ยไปจะไปไหนวะ
เออ
ไปปลดปล่อยแม่ง
อยากรู้ต้องไปเว้ยมาร์ค
มันปีนต้นไม้เลย
ขอแค่ไฟนี่หว่าใช่ป่าวใช่ป่าว
ใช่เหรอ เอ้าบ้านใหม่
บ้านใหม่บ้านใหม่
เอ้ย
เดี๋ยวไม่ใช่บ้านกูเหรอ
อย่าลืมบ้านเก่านะเว้ย
ยังไม่ลืมไม่ลืม
เดี๋ยวบ้านใหม่นี่หว่า
แค่ไฟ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 
บ้านเอ้ยอะไรอะ I have gone out of here for a long time. The village isn't peaceful.
เอ้ย
เอ้ยเชี่ยมึงถ่ายไม่บอกกูเลยกูเตรียมวิ่งไม่ทันเลย โอ้โหไอ้นี่เหลี่ยมกูแหละ
เอ้ยกลับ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 บ้านนั้นกลับบ้านนั้น
เฮ้ยมึงดูอีกบ้านหนึ่งดิ
มีอีกหลังนึงอีกหลังนึงอีกหลังนึง
ไม่มีไม่มีเคลียร์เคลียร์
โอเคอีกหลังนึงไม่มีไปไปไปกลับกลับ
ไอ้เชี่ยทางกลับบ้านอยู่ไหนอะ
เฮ้ยทางนี้ทำให้ไม่มีหญ้าเอ้ยทางนี้อีกบ้านนึงแล้วเปล่า
ใช่เหรอ
เอ้ยมึงมึงรอมึงเอาบ้านเดียวให้จบก่อนบ้านเมื่อกี้มึงยังไม่กล้าดูกันหมดเลยเฮีย
ก็มึงไม่รีบถ่ายวะกูเตรียมปิดประตูอัดอยู่เนี่ย
อ่ามามามา
<laughs> ไอ้เชี่ยอะไรอะโห
โอ้โห
โหไอ้สัตว์
น่ากลัวจัดอ่ะมีหมูหันด้วยน่ากินว่ะ
อุ้ยเชี่ยห้องน้ำอุ้ยห้องน้ำเหมือนบ้านเราเลยวะแบบต่างจังหวัดอะ
สำรวจก่อนสำรวจก่อนมึงมึงอย่าเพิ่งทำอะไรมากสำรวจก่อนไม่ต้องกดที่อะไร
อะไร อะไรคือ ซอเซอร์ซอเซอร์ ซอส
ผู้ผู้ใช้คุณใส่วันผู้ใช้คุณใส่
เลอร์ อ๋อผู้ชายคนใส่ดิ
ไม่ใช่
นี่เตาแก๊สเหมือนเดะไอ้เหี้ย
เตาแก๊สโคตรทันสมัยคือที่เหลือคือสนิม
เออนี่เชี่ยอะไร กูอยากเห็นหน้าวะ
กว่าคน
ไม่มีหน้า
เด็กไอ้เหี้ย
หน้าคน
อะไรแล้วเราต้องทำอะไรวะเพื่อน
เอ้า ไม่มีเชี่ยอะไรรอลงมาใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเหมือนให้กูปลดปล่อยอะไรในนี้มึงมึงเปิดดิ
ไอ้เชี่ยนั่นไงกูว่าแล้วแม่งมีจริงด้วย
แอด แอด
เอ้ย
ตัวอะไรวะ
กูปิด
เด็กเด็กเด็ก
เออปลดปล่อยแม่ง
รอรอ รอมันไปก่อนรอมันไปก่อน
กูทำบั๊กได้ไหม เอฟบี
เนี่ยไม่ใช่ผี
ไอโอไม่อ้ายเชี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ใครแม่งเปิดประตูวะไอ้เหี้ย
เออใครวะ
ไอ้ว่าเนี่ย
โอ้ย
กูว่าอยู่ดีให้ปลดปล่อยไปด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงกูล่อตรงมุมห้องมึงไปปลดปล่อยอีกห้องนี้ไอ้เหี้ยกูล่อไม่ให้แล้ว
อุ้ย เออ กูว่าอยู่ดีให้กดปลดปล่อยด้วยไอ้เหี้ย
เราเราเป็นนักปลดปล่อยผีอ้าว อ้าว
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วมึงขึ้นไปได้ไง
ไม่ใช่สาวคนอยู่แล้ว
อ้าวกูก็ขึ้นได้นี่หว่า
อ่ะกูก็ขึ้นได้อ้าวจบไอ้เหี้ยเอาให้กูทะลุอ้าว
เพื่อนแล้ว quest เชี่ยอะไรกูยังไม่ค่อยเข้าใจเกมนี้เลยวะ
ลองลงลองลงไปอีกรอบไอ้เหี้ย
ลองดูอีกรอบอ่ะ
มันมีอะไรทำนะ
มัน มันไม่มีอะไรเลย
มึงมึงอ่าน object menu เว้ย Find out about คุณใส Hint take the route which cross over before that find some wood plank in the house wood plank คือเชี่ยอะไรนะมันก็บ้านนั้นไง อะไรวะ
กูกูเก็บอะไรไม่รู้แล้วรอบนี้แล้วกูมันหายไปไหนไม่รู้เลย
ไอ้เชี่ย กูมีภูมิคุ้มกันไงกูเริ่มไม่กรีดแล้ว
เฮ้ยอ๋อตกใจ
กูมีภูมิคุ้มกันไงเพื่อน
อ๋อ
เฮ้ยเริ่มไม่กลัวแล้ว
ปากไอ้เหี้ย
เริ่มกากแล้วเริ่มกาก อะไรทางเชี่ยอะไร
ทางที่ไม่มียากคือทางไปเลย
เอาอะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยไอเด็ก
อะไรกูยังไม่เห็นเลยเลย แอบอะไร
เฮ้ยดอเทคพิเจอร์กูไปละ
มึงไม่บอกกูเลยมึงจะถ่ายตอนไหนกูอ้าวไม่มีอะไรนี่หว่า
เฮ้ยมึง
อะไรอะไร
มึงแน่ใจว่าไม่มีอะไร You sure about that
ไม่มี ไม่มีไม่มี
โอเค
ไอ้นี่ถ่ายถ่ายอีกอันถ่ายอีกอัน
ไอ้เชี่ยมีกระดาษ
ฉันคิดถึงลูกฉันมากไปละกูไปละ
อ้าว ก็ไม่มีเลยนี่หว่าโคตรกาก
เดี๋ยวพ่อมันก็มาไอ้เหี้ยเดี๋ยวพ่อมันมา
อืมมานี่ทางนี้มีมีทางไปเว้ยโกโอ้ให้กูมาทำไมเนี่ย โคตรกลางอะ
เฮ้ยด่าเกมเขาเหรอด่าเกมเขา
ขอโทษครับขอโทษครับ ไม่คือก็หงุดหงิดนิดหน่อยเว้ยที่ไปไม่ได้เอ้ยอะไรอะ
ไปสำรวจรอบบ้านก่อนเปล่า
pick up นี่ไงกูว่าแล้ว wood plank อยู่นี่เชี่ย
เหี้ยพี่อามูดแผงไอ้เหี้ย
เอาไปทำอะไรก่อน ต่อทางเหรอ กูว่าต่อทางแน่เลย
นี่
เดี๋ยวเอามาทำอะไรวะ
เป็นเหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวมึงมึงอ่าน
อิ
object menu ดิมึงกด
รีมันยังก่อน
F ขึ้นมาดิ
ไปทางที่ผ่าน cross over คือข้ามผ่าน ก่อนหน้านั้นหา wood plank ในบ้านก่อนแค่นั้น
เราเจอ wood plank แล้วเว้ย
ได้วูดแพงแล้ว
ไปมันให้ไปทางตรงข้าม
อ้าว
เหมือนแบบ cross ข้ามไป หาทางข้ามหาทางข้าม
อันเดิมปะ
เหี้ยอะไรวะ
อันเดิมเหรอ
อ๋อหิน
เอ้ยกระดาษว่ะ take picture ว่ะเพื่อน
เอ้ยอ่านก่อน ส่วนเอ้ยก่อนอ่านส่วนใหญ่ตายเพราะ
ไม่มีไม่มี
ผู้ใช้คุณไสยมาที่นี่โอเค
มันมันก็เหมือนประเทศไทยแล้วว่าที่แบบเล่นของใส่กันแล้วก็ตายของเข้าตัวอะไรเงี้ย
ถ่าย
ใช่ใช่ตายหมด
มาเลก็มีเหรอ ไปทางนี้ดิ เฮ้ยกูว่าใช่ กูมีไม้เอ้า
กดดิเวย์
กูมีไม้นะเฮ้ย วางละ โอ้ยกระสือ
เออเนี่ยกระสือขอไปปล่อยบ้างนี้ไอ้เหี้ย เรียบร้อย เดี๋ยวกู
เอ้ยทำไมมันเล็งเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหมุนสามร้อยหกสิบองศาโชว์ไอ้เหี้ยมานี่ดิ
เด็ดไป
เนี่ยนี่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 มึงมานี่มึงเออเหี้ยมึงมองใคร อ๋อนั่นทางไปใช่ไหมโอเคขอบคุณมาก
ใช่เออจริงด้วยจริงจริงด้วย
อ๋อนี่ไงมีมีมีเนื้อหมู
กระสือนำทาง
นี่กระสืออีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ย อ๋ออ๋อก็แค่ jump scare นี่หว่า ไป หนี
ไอ้กระดูกตัวไม่เห็นเลย
บอกไม่คิดไม่ชอบมา jump scare
มีมีแค่เสียงเหรอ
jump scare โง่ๆ
โอ้มีแค่นั้นเอง
นี่หมูน่ากินว่ะแม่งทอดมาแล้วด้วยน่ากินว่ะ
เอ่อ
แม่งลงแม่งเติม
มนุษย์ และ
เขาไปเส้น
หมา ไว้ฆ่าและใช้เพื่อมนต์ดำ
มันดำ มันเป็นคนดำ
คือทำไมมันมีแต่มนต์ดำอ่ะทำไมโลกนี้ไม่มีมนต์ขาวบ้างเลยอ่ะแบบ
ก็ธรรมะไงไม่ใช่เหรอ
เอ้าไม่เห็นใช้พลังอะไรบ้างเลย อยู่ทางนี้ทางนี้
ทางไหนที่มัน
อะไรแดงๆอ่ะอะไรแดงๆอ่ะ
เฮ้ย
เมนแตก
take picture ได้ว่ะ
ถ่ายเลยหนี
กูถ่ายแบบไม่บอกไง
นี่ไงนี่ไง
อะไร
กองกอย
นี่ไงชนิดที่หก
เนี่ยกองกอยเฮ้ยถ่ายรูปอีก
อุ้ย
กระสือมานั่น
กระสือหล่น
กระสือเริ่มจากต้นไม้ต้นไม้แบบ พี เอ็น จี ไอ้เหี้ย
กองกอยชำระล้างมันดิ
อ่ายี่สิบเอ็ดตัวที่ยี่สิบเอ็ด
แล้วกระสืออ่ะ ไอ้นี่ทางไม้
เอ้ยนี่ไง อะไรเขียวๆวะ
อะไรเขียว
วางไม้นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
ๆเจมบาทันซุงไก
ก็ พวกเราหากันนานมาก
ลิซินลิชิน
หากันนานมากแล้วก็เจอจนได้
ใช่ เอ้ยบ้านนี้ปลอดภัยเปล่าวะ อ๋อเอ้ยมีกุญแจ
อะไรเพื่อนเพลงอะไรอะ
กุญแจที่ไม่รู้จักแปด
โอเคมีใครรู้บ้างล่ะ เดี๋ยวแล้วมึงไปไหนทางนี้เหรอ
ไม่มีเดียวไม่มี
เฮ้ยมีอีกบ้าน
กุญแจที่ไม่รู้จักหนึ่ง
เทพิเกอร์กูเตรียมวิ่ง อ้าว
ผู้การตายเป็นเพราะผู้ใช้คุณไสยและจิน
ไม่อะไรมีการตายจำนวนมากเพราะว่าคนใส่ แล้วก็ผีอินฟูอะไร
Influence มันแปลว่าอะไรไม่รู้อะ
renovation
ถ่าย ก็หนี
คืออะไรอยู่ใต้การ renovate
ปรับปรุง
มาอีก
ถ่าย
ปรับปรุง
แล้ว
หยิบไม้หยิบไม้หยิบไม้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอ้ย
เอ้ยมึงอย่าทิ้งกูดิ
ตกใจหมด
ถ้าไหนมีผีแสดงว่าจะถูกไอ้เหี้ย
กูกูเชื่อคตินี้แหละ ประจู
เพราะส่วนใหญ่โดนชำระล้างหมดแล้วอะ
ไอ้เหี้ยยี่สิบเจ็ดตัวแล้วน่ะ หายดิ โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอ้ยเอ้า
เอาว่าตาย
ตาย
ไปเกิดไหนเนี่ย
โอ้กูนอน
เอาดันเดียวได้ปะ ไม่ดันไม่ได้แย่ปะ
เอออันนี้คือ จารันกัวทาแจมลองไปนะ
จะไปเช็คก่อน
อ่าวทางมันมืดมึงมาเดินซ้อนกับกูดิ
เดียวอะ ผีไม่มาหาเดียวแล้ว
เอ้ยเจอบ้านวะ เอ้ยเจอกุญแจ
เก็บเลย
อันนี้คีสาม
เดียวคีย์สาม
หัวกะโหลกไอ้มากูว่ามันมามึงอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งมึงรอเดียว
ถ่าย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 
เฮ้ยมีมีเก็บกุญแจก่อน
เฮ้ยลืมใส่แว่นเลยก็ว่าอยู่ปวดขา
เอ้ย
สี่ได้ไงไอเด็กมา
เขียวมาจริง
เด็กห่วง เด็กห่วงของเล่นไง
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ไม่น่าใช่ อืม
โอ้ยดูใต้ประตูแป๊บดูใต้ประตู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 มีอะไรเปล่า
อะไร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  ฮะใต้ประตูเหรอ
เนี่ยมึงถอยมามึงถอยมา
มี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 
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
ขาหลายขาเลยว่ะ แล้วไอดีโอเปิดโปร
เอ้ยเว้ยมีขาขาหลายขาเลยอ่ะ
มันเปิดไม่ได้ดีแล้วดีแล้วเปิดไม่ได้ เดี๋ยวเด็กร่างแก่ไม่ใช่ อันนี้
มึงเห็นยัง
อันนี้ถือว่าเราบั๊กไปแหละเปิดโปร
เอาจริงมันน่าจะเปิดได้นะเว้ย ไม่เปิดไม่ได้จริงละ
เฮ้ยเพื่อนแล้วเขาพาเรามาทำไมอ่านอ่าน objective ก็อันเดิมนี่หว่า เออแล้ววูแพงพวกเรายังไม่ได้ใช้เลย
เด็กมีมีผีมีผีมีผีเชื่อเชื่อถูกถูกถูก
เฮ้ยเอามันทะลุหน้าต่างมา
เรามาถูกเรามาถูก
เฮ้ย มันทะลุหน้าต่างออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
ตัวมันเล็กไง
เดี๋ยวแล้วมาถูกได้ไงก่อน
เอ้ยเนี่ยมีมีดมีมีดอะไร
อ้าว
เอ้ย
ไอ้ยเจอกุญแจ
ไอ้มาร์ค
เอ้า
มาร์คด่วนมาร์คมันวิ่งเร็วมาก
อันโอเค
ไม่มีใครรอดเลยอ๋อเอ้ากูตาย
อ้าวกูตาย
อ้าวเชี่ย แล้ว
เอ้ามันมาได้ไงอ่ะ
ก็มันทะลุหน้าต่างมา
เออ มึงไม่ได้ล่อมันอยู่หรอเอ้า
ไม่มันมันเปลี่ยนเป้าหมาย
มาเกิดบ้านไหนกันฮัลโหล
โอ้ยเฮ้ยมันกระโดดมาซุปเปอร์ไกด์แล้วอ่ะ
เฮีย
นี่ไงสิงคโปร์แหละ ฉันมี
ถูกแล้วเดี๋ยว
เอ๊ะ I have moved out of this house
ว่าเรามาผิด นะ แล้วทางนี้ถูกแล้วนะ
ฉันออกจากบ้านนี้ไปแล้ว ถ้าคุณกำลังหาฉัน ฉันอยู่ในสิงคโปร์ อ้าวเชี่ยมันบินกลับสิงคโปร์ไปแล้วอ่ะ เอ้า แล้วกูหามึงใคร กูหาใครอยู่อ่ะ เอ้า กูหาไม่เจอแล้วอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้านู้นข้างหน้านู้นข้างหน้านู้น
ไหนไหนไหนอ๋ออ๋อข้างหน้า
ฝั่งซ้ายมันก็มีไอ้เหี้ย
ไม่อุ้ยอุ้ย
หน้านี้ก็มี
เฮ้ย อะไรอะไม่บอกกูอ่ะกูตายเลย
อ้าว
มันมีกระดาษตรงต้นไม้ด้วยกูรอให้มึงมากู
มึงโดนกระสือ jump scare แน่กูพันนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
มานี่มานี่มายืนรวมๆกันดิ อ่านก่อนอ่านก่อนอย่าเพิ่งกดนะเว้ย ฉี่ฉี่ตรงนี้แล้วฉันจะไล่ล่ามคุณ
ฮ่าฮ่าไอ้เหี้ยเนี่ยใครฉี่วะใครฉี่
ไม่มีอ่ะ ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ เอ้ยอ้าวกูตาย เบื่อ
เฮ้ยมาแล้ว
ใครฉี่วะ ใครมันฉี่
โอ้กูตาย
อันนี้
กูเกิดบ้าน renovate แน่เลยใช่ด้วยเออ
เขาไล่ล่าจริงไงมาว่ามึงฉี่แล้ว ไม่ใช่เหรอ
มีมีไฟฉายบ้านช้างไม้
เนี่ย
ไอ้ pick up flashlight ได้ด้วยอ่า ตั้ง flashlight เพื่อน เธอตั้ง flashlight ช่วยกูปะเนี่ย
กูไม่มีว่ะ
กดมือถือเลย
ไอ้มาร์คมึงมีว่ะ
ใครใครจะถ่ายใครจะกล้าถ่ายใครจะกล้าถ่าย
มึงวิ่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 ง
นี่ไง กระสือ
แล้วคือเอ้ยนี่ไง
ทางมีไฟทางมีไฟ
นี่ไงวูดแพงเพื่อน
สวย เลย
อ่ะกูมีกูมี
กูก็มี
กูก็มีโอ๊ยกดดีโอเค
วางละไป
เอ้ยดีเปิดดี
มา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 
เปิดทีวีแม่งอ่ะ
ไอ้เชี่ยมีไฟด้วยไม่ชอบเลย มึงเตรียมวิ่งเพลงขึ้นว่ะเพลงขึ้นอิชิบหายแล้วเพลงขึ้น
เปิดทีวีเองกลัวอะไรกลัวอะไร
เอ้ยเอ้ยอะไรหนังสือเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปละ
อ่าถ้ำที่ใหญ่ที่ซ่อนและที่ที่จะ อัญเชิญและสร้างเป็นว่าเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
ไฟเดอะซอสเซอร์
กูถ่ายให้แหละไม่ต้องกลัว
อันนี้เปิดได้
เฮ้ย Take a picture of the
ไหนไหนไหน
เจงเจงกอดเจงรอดเฮ้ยเจงรอด
ไหนจริงหลอดอะไร
อันนี้กูรู้จัก เนี่ยเจงรอด กูรู้จักอันนี้
เก็บเดี๋ยว
เดี๋ยวกูเปิดประตูเตรียมไว้ให้เพื่อน
หลังจากดูโพสรีวิโอมามากกว่าสิบชั่วโมง
ใครโดนใครโดน
โอ๊ยเชี่ย
กำแพงมันจะแตกไอ้เหี้ย เอาเรารถไฟเปล่าเรารถไฟ
<laughs>
เราได้
หลังจากดูโพสรีวิโอมามากกว่าเจ็ดชั่วโมงนะครับ
ได้แต่
แต่
แจ้งหลอดคืออะไรทูบเหรอ
ห้องนี้มีอะไร
นี่ไงทางนี้
โยมมันคืออะไรทูบปะ
อุ้ยมาผีผีผี
ไม่
อ้าว
ผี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 
แล้วกูจูบกับผีลิงอ่ะ
อ้าวจินอ้าวเราเจอครบแล้วนะ
เฮ้ยกุญแจ
แต่เจงรอดอ่ะ
กุญแจนี่ไง
แจ ไอ้สมันเอ้ยไม่ใช่
อ้าวอันโน โอ
อันโน
้
เออเจงหลอดมันก็เหมือนแบบอะไรนะกูผีอะอะไรเงี้ยผีพายอะที่เราเลี้ยงไว้อะ
อ๋อกุมารอะไรเงี้ยเหรอ
แต่อันนี้เลี้ยงไว้แบบทำร้ายคนอื่น
โอ้แย่ว่ะ
ประมาณเนี้ย
ไปไม่มีธุระที่นี่แล้ว
ฟังจากโกสเรดิโอมานะครับอันนี้ผมไม่รู้
แต่นี่เราอันนี้ครบแล้วนะเหลือแค่ถ่ายรูปเองเอาไง
เอ้ยนี่
อะไรอะไม่เอาบูทแพงนะขี้เกียจตามหาแล้วนะเออไม่มีไม่มีมีละเฮ้ยทางเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ย
มันจะอาบาคาราบ้าใส่กูวะ
หมดแล้วเราเดินรอบบ้านแล้วกลับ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 
โย่
กับทำแหลมทำแหลม
แต่เราไม่มีกุญแจอยู่ดีวะ
ก็จะเปิดแล้วก็ได้เพราะเรามาเจอจิงหลอดมาแล้วไงเราทำเราจัดการจิงหลอดแล้ว
อ๋อแล้วเขาพูดถึงฮิลเคฟด้วยปะมันก็น่าจะเปิดแล้วแหละ
ใช่ถ้ำถ้ำใหญ่ๆและที่ซ่อน
อ๋อไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ไอ้ผีแก่นั่นน่ะ
แต่มันครบเจ็ดชนิดแล้วนะ
มาเลยวันละคำ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละใช่เหรอวะนี่นี่ชาร์ปเคฟนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
ไอ้นี่ไงทางไหน นี่ไง
ไม่ได้หลังมีอะไรด้านหลังมีอะไรหยอกหยอก
มีมึงไงกูเจอมีมึงไงเฮีย
เฮ้ยมาแล้วน่ะ
เอาแล้วกูหันหลังเอ้า
ไม่มี
<laughs> ด้านหน้าถึงกูหันหลัง
นี่เดี๋ยวกูสอนวิธีเช็ค
หาวิธีเช็ค
โอเคไม่มี
ฮะ
ไม่มีใครเช็คหลังไม่มีใคร
เปิดยังอ่ะ
ไม่มีใคร เปิดแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเปิดแล้ว
โอ้ย
เปิดแล้ว
save
กลัวที่ไร
save คุณใส่ from the being อะไรกูต้องกด E แล้วก็วิ่ง
หนีปิดประตูอ้าวเฮียละ
ไม่เป็นไรเพื่อนแล้ว
มึงปิดดิ
ไม่ไม่ไม่ต้องมันมันมันสะดุดรากไม้แล้ว
ปิดแม่ง
easy ไปไปยืนดูผลงานพวกเราข้างบน
ปิดเลยปิดเลย
ยืนดูผลงานกันเอ้ยขอขอเอาปกคลิปหน่อยมาร์คมึงถ่ายมาให้กูหน่อยได้ไหม
โอ้โอ้ โอ้เยี่ยมหัวกู
มึง
อยู่นะมันเป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องซึมเศร้าไอ้เฮีย
อ๋อตาย
อยากเข้าไป
เอ้ยคุย
แล้วตายแล้ว
ใกล้มัน
ได้คุยได้
ตายแล้วแต่ขับกลับบ้าน
ขับกลับบ้านหรืออยู่ต่อ
ฮะบีโอ
ไอ้ยดูคอนฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงมาหานี่ก่อนมึงไปไหนไปไหนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เดี๋ยวมีต่ออีกเหรอ
ผีคือตายแล้วเหรอ
ซึมเศร้าแล้วซึมเศร้าแล้ว
เฮ้ยมีเจ๊ไอ้ถ่ายภาพถ่ายภาพ
เลือดของหมูเลือดของหมาและเลือดของผู้ชายสามารถตั้งมนต์ดำอาถ่าย
โย
แล้วแล้วคือผีตายแล้วเหรอหรือไง
อันนี้คือมีคำขู่อะมาเลยดีมีคำขู่ถ้าคุณไม่กลับตอนนี้คุณจะตายเอานะ
แล้วดูดิผีตาตาแม่งแบบว่ามาดูดิไอ้เหี้ยตรงเนี้ยผีแม่งตาโคตรน่ากลัว
ไหนไหนดูยังไงดูยังไงกูไม่เห็นคำเลยอะดูยังไง
นี่ตรงนี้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 ไอ้สัตว์
If you don't get out here you will die.
ผมสนไหมอ่ะผมชอบอ่ะไม่สนครับกูเดินมาแล้วในถ้ำอ่ะ
ไปเลยลุยเหี้ยกลัวอะไร
ชาร์ปเคฟทางออกโอ้โห
เฮ้ยเรายังถ่ายภาพไม่ครบเลยนะ
เอาเบรกครับเอาเบรก
สุดท้ายไอ้เหี้ยเล่นมาตั้งนานโดนด่าว่าเป็นไอ้แมวโง่ไอ้แมวกระจอกทำได้แค่นี้เหรอ
คืออะไรวะ ก็คือ
ก็ที่เราจบเร็วเกินไปไง
แมว แมวเหรอทำไมต้องแมววะ
มึงหนีอ่ะมึง
ก็มันเขียน scare cat อะ
เออ
นี่วะถ่ายถ่าย
อย่าเพิ่งถ่ายอ่านอ่านอ่าน
Where did you go?
มึงอย่าฉี่ตรงต้นไม้นะ
ลา ลาที ฟีลาทีฟีอยู่
Are you your phone ด้วยวะ
ลา
ทำอะไรไปกลับเถอะ
มึงหนีอะ
ไม่มีทางไปต่อ โอ้อะไรวะเนี่ย
มึงมึงจะกลับยังไงเฮียกลับดีไหมกลับไหมเอ้ยน่าน่าสนใจกว่านั้นว่าอะไรนะ มาปราบผู้ใช้คุณไสยใน
small cave เฉย
นี่ไงถ่ายรูปตรงนี้ได้หนีละ
ป่า
อะไร
มันบอกว่าอย่าอย่าได้โปรดอย่า
ใช่เหรอกูไม่
แค่ไหม
กูโดนด่าแมวแมวขี้ขลาด
มึงจำทางวิ่งกลับเลยนะ
โอ้ โห ถ่ายได้ว่ะ ซึ่งถ่ายของที่ไม่ใช่กระดาษเนี่ยมันมาแน่เว้ยนี่ไง นี่กระสือกระสือ มากูเองกูเองกูเอง เหมือนมันเริ่มเอื่อมละอากับพวกเราแล้วแบบกูขี้เกียจไล่
จริงชำระล้างมาห้าสิบตัว มันกลัว
ก็อีกอีกสามใบเองใกล้จบแล้วเนี่ย
และ ตัวประมาณเกือบยี่สิบวิอ่ะห้าสิบตัว
ไป
ร้อยวิเอ๊ะพันวิ
ไปเลยไหม กลับกลับกลับ
ชำระเสียเวลาชำระล้างมาเกินสิบนาทีอ่ะคิดเอา คือถ้าเดินไปจนสุดป่าแล้วเกมบอกคุณยังไม่ได้รับ achievement อะไรว่าคุณไม่ยอมกลับนี่คือแบบ
ทางไหนวะมีต่ออีกเหรอ
นี่นี่นี่ สรุปไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ใช้ทำเหี้ยอะไรเลย
ก็จิเอาไปลงน้ำมันเปล่า
ของที่ระลึกเหรอโอ้เราต้องเดินกลับนี่ไง เพื่อนเดี๋ยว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 
เฮ้ยเอาที่ใหม่นี่หว่า อ่าไอ้เหี้ย
กูคอยข้างนอกนะ
อ่านอ่านอ่าน
กูคอยข้างนอกนะ
กูขอข้างนอก กูขอข้างนอก
เอ้ยเออกูมีสองชีวิตนี่หว่า
เลือดเพื่อพลังเลือดเพื่อความงาม
กูมีสองชีวิต
เลือด
เออ
มามามา
เพื่อ
ว่ามึงกลัวอะไร
เลือดเพื่อให้อาหารคุณโอ้จินโอเค
มามามึงถอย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  มึงถอย ขอบคุณครับอุ้ยข้างหลังข้างหลัง
เนี่ยกระสืออยู่นี่ แล้วว่า
มีมีมีถ่ายรูป
ไอ
กินและกินและกินและกินจนกว่าที่นั่นจะไม่มีมนุษย์เหลือ
โอ้ย เกือบไอ้เหี้ย
โอ้ถึงสักทีไอ้เหี้ย
มึงมึงหาภาพในบ้านปกติดิมันมีอะไรไหม
เอา
เออมีหลายอย่าง
กองกูจำได้แถวบ้านเนี่ยแถวบ้านมีกองกอยอีกตัวหนึ่งกูถ่ายแป๊บนึงเอ้ยกูไป ฆ่ามันแบบ กูไม่กลัวมึงแล้วไอ้เหี้ยกูไปผจญภัยแหละทั่วโลกมาแล้วไอ้เหี้ย
ไปพูดดิ
เดี๋ยวพูด
คุณพอใจกับที่ค้นหาคุณอาจจะกลับมาเพื่อค้นหาที่เหลือก็กูจะหาภาพที่เหลือกันนะช่างแม่งแล้วกูไม่แคร์เลยไป chapter ต่อไป
ว่าก็จบแล้ว
ไปละ
จบอ่า
Okeylah, tak apa.
you are that you have explored enough maybe you come back again to explore the remaining
ลาก่อน ครับ ที่ ตอนนี้นะ ครับ ไปกินข้าวละ
โอเค